ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่สองร้อยห้าสิบสอง ตอนนี้ในค่ายกลหินวิญญาณการต่อสู้ของจินเส้าเหยียนกับหัวหลงจู้กำลังเข้าขั้นดุเดือด พลังชีของทั้งสองคนกลายเป็นวิชากระจายไปรอบๆอย่างบ้าคลั่ง หินวิญญาณที่สร้างเป็นค่ายกลรอบๆเกิดเสียงดังกรอบกราบเหมือนใกล้ถล่มลงมาอย่างไรอย่างนั้น จู่ๆจินเส้าเหยียนหัวเราะร่าฉันนึกว่าวิชาของตระกูลหัวหน้ากลัวซะอีก แค่นี้เองเหรอ หัวหลงจู้กัดฟันกรอดมือสองข้างสั่นไม่หยุดเหมือนเขาถึงสุดขีดของตัวเองแล้วแต่จินเส้าเหยียนกลับยังมีแรงเหลือๆจินเส้าเหยียนอวดดีน้อยๆหน่อยรับกระบวนท่าของฉันไปสวิชาไฟถ้ำเซียนเทพอคิจุติ หัวหลงจู้สะบัดมือพู่กันสีแดงในมือวาดเป็นรูปภาพกลางอากาศ หลังวาดไม่กี่ครั้งเงาขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ข้างหน้าทุกคน สามเสียนหกรดูเก่งกาจเปลวไฟลุกโชนตัวสูงเป็นอย่างมาก นี่คือเงาเพลิงขนาดใหญ่มันเหมือนเทพก้มมองจินเส้าเหยียนเปลวเพลิงสีฟ้าทั้งตัวเหมือนเพลิงแห่งนรกอ้าปากคำรามเสียงดังสนั่น จินเส้าเหยียนหัวเราะพรืดวิชาไฟถ้ำเซียนได้ยินชื่อมานานแล้ว แต่ทำไมนายใช้ได้กระจอกขนาดนี้ เพิ่งพูดจบจู่ๆเงาเพลิงปล่อยหมัดออกมา พุ่งมาที่แก้มของจินเส้าเหยียน นั่นเป็นหมัดใหญ่เหมือนก้อนหินถ้ากระแทกโดนตัวจินเส้าเหยียนเขาสามารถเละเป็นโจ๊กได้เลย จินเส้าเหยียนสะบัดมือปล่อยตราประทับสี่เหลี่ยมของตัวเองออกมา ตราประทับปะทะสายลมแล้วขยายใหญ่กลายเป็นตราประทับขนาดมหึมากันหมัดเงาเพลิงเอาไว้ได้ หลังจากนั้นจินเส้าเหยียนพลิกฝ่ามือ แสงมากมายสว่างขึ้นบนตราประทับขนาดมหึมาแสงห้าสีทำลายค่ายกลแร่หินรอบๆจนหมด เพียงพริบตาเดียวเงาเพลิงด้านหน้าล่องหน พรวด หัวหลงจู้กระอักเลือดออกมาเซไปด้านหลังสองสามเก้า พู่กันสีแดงในมือส่งเสียงดังกรอบกราบหลังจากนั้นหักออกเป็นสองท่อน พลังกวาดไปรอบๆเห็นว่ากำลังจะโจมตีคนอื่นจินเส้าเหยียนพลิกฝ่ามือตราประทับสี่เหลี่ยมลอยกลับมาเอง จู่ๆแสงหายไปจินเส้าเหยียนคำนับทุกคนอย่างสง่างาม ผู้ฝึกชีตระกูลหัวทุกคนสีหน้าไม่สู้ดี ผู้อาวุโสชุดคลุมขาวสองคนบนท้องฟ้าส่ายหน้าเบาๆครั้งนี้หัวหลงจู้ทำให้พวกเขาผิดหวังจริงๆหัวหลงจู้มองพู่กันสีแดงที่หักของตัวเอง พูดอะไรไม่ออกสักคำ ขอบคุณที่ออมมือให้นะคุณชายหัวหลงจู้ จินเส้าเหยียนพูดอย่างได้ใจ หัวหลงจู้โยนพู่กันสีแดงในมือทิ้งแล้วถอยไปอีกด้าน จินเส้าเหยียนจัดแจงเสื้อผ้าตัวเองครู่หนึ่งพูดกับผู้ฝึกชีตระกูลจินที่อยู่ด้านหลังตัวเองหยุดทำได้แล้ว เรามาดูผลการประลองวิชายากันดีกว่า ผู้ฝึกชีตระกูลจินรอยยิ้มเต็มใบหน้าทั้งสามคนหัวเราะแล้วเอายาออกมาหนึ่งเม็ด กลิ่นยาหอมฟุ้งไปทั่วยาเม็ดกลมดูมีชีวิตแอบเห็นแสงห้าธาตุเคลื่อนไหวอยู่ในยาเล็กน้อย จินเส้าเหยียนรับยามาแล้วพูดว่ายาเซียนระดับหนึ่งยาพลังทองทำลายไฟ ลูกหลานตระกูลหัวแอบกำหมัดทันทีพวกจินเซ้าเหยียนจงใจกลั่นยานี้ออกมาทำให้ตระกูลหัวอับอายทุเรศสิ้นดี ได้ยินชื่อยาทำลายไฟอะไรนั่นก็รู้ว่าพวกเขาเตรียมตัวมาแล้ว หัวหลงจู้ตะโกนใส่พวกหัวเล่อที่อยู่ข้างๆยาที่พวกนายสามคนช่วยกันกลั่นล่ะ ทั้งสามใบหน้าสลดพวกเขากลั่นยาไม่สำเร็จ จินเซ้าเหยียนหัวเราะร่าดูเหมือนครั้งนี้พวกเราโชคดีชนะแล้วล่ะ อาจารย์บำเพ็ญชี่ตระกูลหัวทุกท่าน ขอบคุณที่ออมมือให้ หัวหลงจู้และคนอื่นโมโหจนแทบระเบิดแล้ว แต่พวกเขาแพ้จนไม่สามารถพูดอะไรได้ ผู้อาวุโสตระกูลหัวสองคนที่อยู่กลางอากาศเตรียมกลับครั้งนี้ตระกูลหัวขายหน้ามาก แต่ขณะนั้นเองเสียงหนึ่งดังขึ้น เหมือนยาของพวกนายดูผิดปกตินะ เสียงราบเรียบแต่ได้ยินชัดเจนดึงดูดสายตาทุกคนทันที ทุกคนหันไปมองตามเสียงเห็นผู้ชายสวมชุดคลุมสีทองถือไม้กวาดมองมาในสนามด้วยรอยยิ้ม คนจำนวนไม่น้อยมองเขาอย่างแปลกใจนี่ใคร ลู่ฝานอย่าพูดไร้สาระ จู่ๆเสียงไปหยินดังขึ้นในกลุ่มคน ลู่ฝานเงยหน้ามองเขาแวบหนึ่งแล้วเดินเข้ามา ไม่ไกลผู้อาวุโสห้าพาหัวตานซูเหาะเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสห้าหยุดลงตรงหน้าลู่ฝานพูดเสียงกังวานว่าลู่ฝานอย่าพูดอะไรไร้สาระนะ ลู่ฝานจ้องผู้อาวุโสห้า เขาไม่เห็นความคิดอาฆาตหรือความโกรธจากแววตาของผู้อาวุโสห้าแต่กลับเห็นรอยยิ้มเล็กน้อย อย่าบอกนะว่านักบูสองคนนั้นจำเขาไม่ได้ ลู่ฝานเอามือซ้ายไพล่หลังแอบส่งสัญญาณมือให้หลิงเหยา ลู่ฝานพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าฉันไม่พูดไร้สาระทุกคนลองดูยาที่พวกคุณชายตระกูลจินกลั่นดีๆสิเป็นยาไม่ได้คุณภาพชัดๆจินเซ้าเหยียนจ้องลู่ฝานเขม็งตอนนี้เขาจำลู่ฝานได้แล้ว ใบหน้าเต็มไปด้วยความเครียดแค้น จินเซ้าเหยียนแสยะยิ้มพูดว่านายเป็นใครที่นี่นายมีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ ผู้อาวุโสห้าเอียงตัวเล็กน้อยให้ลู่ฝานเดินเข้าไป ตอนนี้ผู้อาวุโสสองคนกลางอากาศที่เตรียมตัวกลับเริ่มสนใจมองลู่ฝานด้วยรอยยิ้มสดใส ลู่ฝานยกไม้กวาดในมือแล้วพูดว่าฉันชื่อลู่ฝานเป็นแค่คนทำความสะอาดตัวเล็กๆในตระกูลหัวเท่านั้น เพิ่งพูดจบพวกจินเซ้าเหยียนหัวเราะร่า ในบรรดาลูกหลานตระกูลหัวก็มีคนหัวเราะเหมือนกันในบรรดานั้นคนที่หัวเราะดังสุดคือหัวหลงจู้ ลู่ฝานหันมามองหัวหลงจู้แวบหนึ่งแล้วส่ายหน้าเบาๆหัวหลงจู้เห็นความดูหมิ่นในแววตาลู่ฝานเขาหุบยิ้มแล้วพูดเสียงดังว่าลู่ฝานที่นี่นายไม่มีสิทธิ์พูดจริงๆคนใช้อย่างนายรู้จักด้วยเหรอว่าอะไรคือยาคนตระกูลหัวไม่ใช่คนแพ้ไม่เป็นอย่ามาทำขายหน้าที่นี่ คำพูดเขาทำให้ผู้อาวุโสห้าขมวดคิ้วแน่นอีกครั้ง ลู่ฝานไม่อยากสนใจเขายกมือขึ้นมาสะบัดยาในมือผู้ฝึกชี่ตระกูลจินลอยมาทันที ผู้ฝึกชี่ตระกูลจินอึ้งไปพวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลย พวกเขาล้วนมีวิทยายุทธระดับปรมาจารย์บำเพ็ญชี่แต่กลับไม่รู้ว่าลู่ฝานทำยังไง ยาถึงลอยจากมือพวกเขาไปในมือลู่ฝานเอง จินเส้าเหยียนกำลังจะอาละวาดกลับเห็นลูกไฟปรากฏตรงง่ามนิ้วลู่ฝานและเริ่มแผดเผายา เห็นด้วยตาเปล่าว่ายาเริ่มผิดรูปเกิดเสียงดังเหมือนไฟช็อต ลู่ฝานพูดเสียงดังว่าทุกคนคงเห็นชัดแล้ว ไหนบอกว่าเป็นยาทำลายไฟแต่ไม่สามารถทำลายไฟในฝ่ามือฉันได้นี่เรียกว่ายาเซียนเหรอ ทุกคนตกตะลึงแม้แต่จินเส้าเหยียนก็อึ้งไปครู่หนึ่ง ผู้ฝึกชี้ด้านหลังเขาเบิกตาโตต้ามองภาพตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ ไม่นานยาเม็ดนั้นถูกเผาจนกลายเป็นผงด้วยฝีมือลู่ฝาน ลู่ฝานปัดมือสองข้างไม่รู้สึกปวดใจที่เผายาเซียนไปหนึ่งเม็ดเลยสักนิดเขายิ้มแล้วพูดว่าวิชายาที่เอาของปลอมมาปนกับของจริงแบบนี้ไม่เสียแรงที่ตระกูลจินเป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ จินเส้าเหยียนโมโหแต่ไม่สามารถอาละวาดได้เขาตวาดว่าลู่ฝาน นายรนหาที่ตาย พูดจบจินเส้าเหยียนสะบัดมือโยนตราประทับสี่เหลี่ยมของตัวเองเข้าไปทางลู่ฝาน ผู้ฝึกชี่ตระกูลหัวทุกคนอุทานอย่างตกใจเห็นว่าลู่ฝานกำลังจะโดนตราประทับกระแทกใส่คนจำนวนไม่น้อยมีพลังชี่พุ่งขึ้นบนตัวเตรียมลงมือ แต่ขณะนั้นเองพลังชี่พุ่งขึ้นบนตัวลู่ฝาน มุกวังวังปรากฏขึ้นในมือ แสงสีดำพุ่งขึ้นมาและแผ่ขยายไปอย่างรวดเร็วจู่ๆจินเส้าเหยียนนึกถึงตอนที่สู้กับลู่ฝานครั้งที่แล้วรีบสะบัดมือดึงตราประทับกลับมากลัวช้าก้าวเดียวแล้วตราประทับของเขาจะโดนลู่ฝานเอาไป ยาก ลู่ฝานเห็นอีกฝ่ายทำแบบนี้จึงแผ่เสียงออกมาเบาๆจินเส้าเหยียนหน้าซีดทันทีพลังชี่ทั้งตัวเกือบพังทลายเซถอยหลังไปหลายก้าวตราประทับที่ลอยกลับมากระแทกลงบนตัวเขา พลัก จินเส้าเหยียนล้มคว่ำลงบนพื้นพื้นโดนกระแทกจนเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ จินเส้าเหยียนรู้สึกถึงเลือดตรงลำคอเขาเกือบกระอักเลือดออกมา จินเส้าเหยียนฝืนกลืนลงไปผ่านไปครู่หนึ่งกว่าจะลุกขึ้นมาได้ ลูกหลานตระกูลหัวที่อยู่รอบๆเห็นภาพแบบนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดีนี่ใช่จินเส้าเหยียนที่เพิ่งเอาชนะหัวหลงจู้หรือเปล่านี่ใช่คุณชายตระกูลจินที่เมื่อกี้ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังหรือเปล่า ลู่ฝานมองจินเส้าเหยียนอย่างเฉยเมยคุณชายจินถ้านายอยากประลองฉันประลองกับนายได้ทุกเมื่อ แต่ลอบกัดแบบนี้ทำให้คนรู้สึกขยะแขยงหรือเปล่าคนตระกูลจินทำแบบนี้กันหมดเลยเหรอ จินเส้าเหยียนตวาดว่าอย่าเอาแต่พูดว่าตระกูลจินอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม คนกวาดขยะอย่างนายไม่มีสิทธิ์พูดถึงตระกูลจินลู่ฝานใช่ไหมเมื่อกี้ฉันเสียพลังเยอะเกินไป จึงทำให้เสียท่าให้นายท่ากล้าอีกสองวันก็มาประลองกับฉันฉันจะซัดนายให้ฟันร่วงหมดปากเลย ลู่ฝานหัวเราะเขาต้องการให้เป็นแบบนี้แหละ ลู่ฝานหยิบไม้กวาดแล้วเอาสองมือไพล่หลังไม่มีปัญหาอีกสามวันเราเจอกันที่นี่อย่าคิดว่าตระกูลหัวไร้คนมีความสามารถ เพียงประโยคเดียวทำให้ผู้อาวุโสห้าและคนอื่นยิ้มในใจ ไอ้เด็กนี่เป็นหน้าเป็นตาจริงๆจินเส้าเหยียนตวาดเสียงดังได้เจอกันอีกสามวัน พูดจบจินเส้าเหยียนพาผู้ฝึกชี่ที่ยังตกตะลึงอยู่ออกไปอย่างรวดเร็ว ลู่ฝานหันมามองหัวหลงจู้แวบหนึ่งแล้วเดินออกไปช้าๆลู่ฝานเดินมาข้างหลิงเหยาแล้วพูดว่าได้เวลามาอีกสามวันไม่ว่ายังไงสามวันนี้ตระกูลหัวไม่มีทางแต่ต้องเราหลิงเหยากระพริบตาความคิดดีแต่พวกเขารู้จริงหรือว่าเราเป็นใคร ลู่ฝานคิดแล้วพูดว่าไม่แน่ใจ เธอเห็นหรือเปล่าว่าเมื่อกี้นักบูสองคนนั้นไปไหนหลิงเหยาพยักหน้าเห็นชัดเลย ลู่ฝานยิ้มบางๆหลิงเหยายิ้มแล้วพูดว่าเข้าใจแล้ว อีกเดี๋ยวฉันจะแอบไปหาพวกเขา ลู่ฝานแอบเอาป้ายยัดใส่มือหลิงเหยา จากนั้นเดินออกไปด้วยรอยยิ้มนั่นคือป้ายคำสั่งตระกูลหัวมีชื่อเขาสลักไว้ด้านบนด้วยหลิงเหยาไม่ได้เดินตามเขาไปแต่แทรกตัวเข้ามาในกลุ่มคน กลุ่มคนมองด้านหลังลู่ฝานแล้วแอบพูดกัน คนกวาดขยะคนนี้คือใครเจ๋งมาก ลู่ฝานไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย เขาสุดยอดมาก ฉันว่าเขาสุดยอดกว่าคุณชายหัวหลงจู้อีก ไม่แน่เขาอาจชนะได้ ได้ยินเสียงพูดคุยข้างหูหัวหลงจู้อับอายขายหน้ามากรีบเดินมาข้างผู้อาวุโสห้าแล้วถามว่าผู้อาวุโสเด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ ผู้อาวุโสห้ามองเขาอย่างเฉยเมยเขาเป็นคนทำความสะอาดที่เพิ่งมาใหม่หัวหลงจู้ถ้าฉันเป็นนายคงรีบไปขอโทษเขาแล้วไม่งั้นวันใดวันหนึ่งเขาเป็นหัวหน้าภายในตระกูลหรือผู้อาวุโส นายจะทำยังไง สีหน้าหัวหลงจู้เปลี่ยนไปทันทีเขาไม่ได้แซ่หัว ผู้อาวุโสห้ากดเสียงต่ำพูดว่านายยังไม่เข้าใจหรือแค่เขาพอใจ เขาจะแซ่อะไรก็ได้ทั้งนั้น พูดจบผู้อาวุโสห้าหายตัวออกไป ผู้อาวุโสสามมองหัวหลงจู้แล้วพูดว่าหัวหลงจู้เชื่อผู้อาวุโสห้าเถอะ ผู้อาวุโสรองถอนหายใจส่ายหน้าแล้วเดินออกไป หัวหลงจู้กำหมัดแน่นดวงตาสองข้างแดงก่ำเช้าวันต่อมาฝนตกปรอยๆลู่ฝานยังคงทำความสะอาดที่ศูนย์กลางตระกูลหัวเหมือนเดิม ชุดคลุมสีทองมีแสงสว่างบางๆกันฝนที่ตกปรอยๆออกห่างไปสามนิ้ว ลู่ฝานหานักบูสองคนนั้นไม่เจอเหมือนพวกเขาเหาะไปกับผู้ฝึกชี้สองสามคนฉันเหาะไม่ได้เลยตามไม่ทันหลิงเหยาเอามือกำชายเสื้อก้มหน้าพูดเสียงเบา เรื่องง่ายขนาดนี้เธอยังทำไม่ได้หลิงเหยารู้สึกอายมาก ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าไม่เป็นไรสองคนนั้นน่าจะจำเราไม่ได้ ตอนนี้เราควรกังวลพวกหัวเทียนหรุยหลิงเหยาตั้งแต่วันนี้ไปเราต้องสอดแนมในตระกูลหัว แบบนี้จะได้ทำอะไรสะดวกขึ้นหลิงเหยาพยักหน้าเข้าใจ ลู่ฝานทำความสะอาดต่อผู้ฝึกชี่ตระกูลหัวที่เดินผ่านต่างคำนับให้ลู่ฝานอย่างเป็นมิตร การแสดงออกของลู่ฝานเมื่อวานนี้ทำให้ผู้ฝึกชี่ทั้งตระกูลหัวยอมรับเขา ลู่ฝานไม่เพียงแค่ปกป้องศักดิ์ศรีตระกูลหัวในช่วงเวลาสำคัญอีกทั้งยังทำให้พวกจินเส้าเหยียนอับอายมากด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่ลู่ฝานทำจินเส้าหาเยี่ยนล้มด้วยกระบวนท่าเดียวยังถูกบอกเล่าปากต่อปากไปอย่างรวดเร็ว แม้แต่ในศูนย์กลางตระกูลหัวผู้อาวุโสที่ไม่สนใจเรื่องทางโลกยังได้ยินเข้าหูบ้างสีหน้าที่พวกเขามองลู่ฝานต่างมีรอยยิ้มเล็กน้อยถ้าพูดว่าเมื่อก่อนลู่ฝานเป็นแค่เด็กใหม่เป็นเด็กต่างแซ่ที่ไม่เลวในสายตาพวกเขา งั้นตอนนี้สายตาที่พวกเขามองลู่ฝานไม่ต่างจากมองลูกหลานในตระกูลสักเท่าไหร่ ลู่ฝาน เสียงตะโกนดังขึ้นไม่ไกล เมื่อหันไปมองลู่ฝานเห็นผู้อาวุโสห้าหัวหลงจู้และไปหยิน พวกเขายืนอยู่บนหินแร่ขนาดใหญ่ ก้มลงมามองลู่ฝาน ลู่ฝานถือไม้กวาดพาหลิงเหยาเดินเข้าไปหาพวกเขา ผู้อาวุโสใหญ่ผู้อาวุโสคุณชายหัวหลงจู้เรียกฉันทำไมเหรอ ลู่ฝานยืนด้านล่างหิน ผู้อาวุโสห้าหันมามองหัวหลงจู้แล้วพูดว่าพูดสิ หัวหลงจู้อ้าปากเล็กน้อยหลังจากมุมปากกระตุกอยู่สองสามที่เขาคำนับลู่ฝานแล้วพูดว่าสหายลู่ฝานสองวันก่อนหน้านี้ฉันล่วงเกินนายมากโปรดอภัยให้ฉันด้วย ลู่ฝานหัวเราะหัวเราะพลางโบกมือไปมาฉันรับคำขอโทษของคุณชายหัวหลงจู้เอาไว้ไม่ได้หรอก ฉันแค่คนทำความสะอาดเท่านั้น ผู้อาวุโสห้าหัวเราะแล้วพูดว่าลู่ฝานนายไม่ใช่แค่คนทำความสะอาดแค่การที่นายเผายาเซียนเมื่อวานนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถทำได้แล้ว ลู่ฝานยิ้มแต่ไม่พูดอะไรหัวหลงจู้อยู่ต่อไม่ได้อีกแล้วเขาคำนับผู้อาวุโสห้าแล้วพูดว่าผู้อาวุโสฉันขอตัวก่อน ผู้อาวุโสห้ามองหัวหลงจู้ไม่สามารถปิดบังความผิดหวังในตาเอาไว้ได้เขาถอนหายใจแล้วพูดว่าไปเถิดตั้งใจฝึกฝน หัวหลงจู้ปลายตามองลู่ฝานในตายังเต็มไปด้วยความเคียดแค้นเหมือนเดิม หัวหลงจู้ห่อออกไปอย่างรวดเร็ว ไปหยินมองด้านหลังหัวหลงจู้แล้วพูดว่านิสัยวัยรุ่น เขายังเป็นเด็กที่ยังไม่โตเหมือนเดิม ผู้อาวุโสห้าพูดกับลู่ฝานว่าลู่ฝาน นายอย่าเกลียดเขาเพราะเรื่องนี้เลยนะผู้แข็งแกร่งไม่ใช่แค่วิทยายุทธเหนือกว่าคนธรรมดาใจยังต้องกว้างมากด้วย ลู่ฝานพูดว่าฉันไม่เกลียดเขาหรอกแค่คุณชายหัวหลงจู้ไม่เกลียดฉันก็พอแล้วไปหยินยิ้มแย่แล้วพูดว่าเกรงว่าคงเป็นไปไม่ได้เขาไม่ได้ใจกว้างเหมือนนาย ผู้อาวุโสห้าโบกมือไปมาแล้วพูดว่าพอแล้วไม่ต้องพูดเรื่องทุกข์ใจแล้วลู่ฝานวางไม้กวาดแล้วตามฉันมา ฉันมีอะไรจะให้นาย ลู่ฝานส่งไม้กวาดให้หลิงเหยาแล้วพูดว่าพอถืออันนี้ไว้แล้ววางไม่ค่อยลงจริงๆ ไปหยินพูดว่าเพราะนายเกือบทำความเข้าใจได้แล้ว สิ่งที่นายวางไม่ลงคือวิธีไม่ใช่ไม้กวาดอันนี้ ผู้อาวุโสห้าพยักหน้ากวาดฝุ่นผงออกไปกลับสู่จิตใจเดิม นี่คือวิธีลู่ฝานฉันจะให้โอกาสนายหนึ่งครั้ง เมื่อได้ยินคำว่าโอกาสในตาลู่ฝานมีประกายประหลาดสว่างไสว ผู้อาวุโสห้าเดินขึ้นไปบนเขาลู่ฝานรีบเดินตามไปทันทีหลิงเหยาถือไม้กวาดจะเดินตามลู่ฝานไปด้วย แต่เธอเพิ่งก้าวออกมาเพียงก้าวเดียวก็โดนไปหยินรั้งไว้ทันที ให้พวกเขาไปเถอะ ลู่ฝานของเธอไม่เป็นไรหรอก ไปหยินพูดพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าหลิงเหยาชะงักฝีเท้าแล้วพูดว่างั้นผู้อาวุโสคุยกับฉันหน่อยได้ไหม ไปหยินหัวเราะแล้วพูดว่าถามมาได้เลย เพราะนักบู๊ตัวเล็กๆอย่างเธอคงถามอะไรล้ำลึกไม่ได้หรอกหลิงเหยายิ้มแล้วพูดว่าฉันแค่อยากถามเรื่องเกี่ยวกับตระกูลเท่านั้นผู้อาวุโสไปหยินน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตระกูลหัวไม่น้อย ฉันเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องเล่าเป็นที่สุด ข้างบนเขาผู้อาวุโสห้าเดินช้ามากแต่ลู่ฝานกลับไม่สามารถแซงเขาได้ เหมือนแต่ละก้าวของผู้อาวุโสห้าแฝงความคิดอะไรบางอย่างเอาไว้เดินพลางพูดว่าลู่ฝานบอกฉันได้ไหมว่าใครคืออาจารย์ของนาย ลู่ฝานตอบว่าขอโทษด้วย อาจารย์สั่งว่าห้ามบอกคนนอก ผู้อาวุโสห้าพูดว่าพูดแบบนี้หมายความว่านายมีอาจารย์จริงๆช่างเถอะงั้นฉันถามคำถามอื่นแล้วกัน นายเคยคิดไหมว่าจะเป็นลูกหลานตระกูลหัวของฉันอย่างแท้จริง ลู่ฝานตอบเสียงเบาว่าผู้อาวุโสห้า ตอนนี้ฉันยังไม่ใช่ลูกหลานตระกูลหัวเหรอ ผู้อาวุโสห้ายิ้มบางๆแล้วพูดว่าไม่ใช่ ตอนนี้นายเป็นแค่ลูกหลานต่างแซ่ของตระกูลหัวเท่านั้น ฉันถามว่านายยอมเปลี่ยนเป็นแซ่หัวไหม ลู่ฝานชะงักฝีเท้าลงจากนั้นส่ายหน้าพูดว่าขอโทษจริงๆผู้อาวุโสฉันไม่มีความคิดนี้ ผู้อาวุโสห้าไม่โกรธแล้วพูดต่อทำไมล่ะบอกเหตุผลได้ไหม นายคิดให้ดีนะถ้านายยอมพรุ่งนี้ฉันจะแจ้งเจ้าบ้านเลยหาวันมงคลสักวันมอบแซ่หัวให้นายต่อหน้าทุกคน นับแต่นี้ไปนายคือกำลังสำคัญของตระกูลหัวต่อไปการเลือกหัวหน้าหรือผู้อาวุโสก็เป็นเรื่องง่ายมากไม่แน่อีกสักสิบยี่สิบปีนายอาสวมชุดคลุมขาวดูแลตระกูลหัวได้รับความเลื่อมใสจากคนอื่นเหมือนฉันก็ได้ ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าผู้อาวุโสห้าฉันแซ่ลู่ไม่ได้แซ่หัวแล้วก็ไม่ได้อยากแซ่หัวด้วยแซ่ลู่ก็ดีมากแล้ว ผู้อาวุโสห้าชะงักฝีเท้าลงหันมามองลู่ฝานแล้วหัวเราะดีตอบได้ดีแม้ไม่รู้ว่านายจริงใจหรือหลอกลวง แต่ตอนนี้ฉันยอมเชื่อนาย ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆผู้อาวุโสหมายความว่ายังไง ผู้อาวุโสห้าเดินขึ้นไปบนเขาต่อ ลู่ฝานที่มาของนายแปลกประหลาดมาก ทำให้ฉันต้องระวังเอาไว้ ถ้าเมื่อกี้นายยอมใช้แส้หัว ฉันจะไม่สงสัยและไล่นายลงจากเขาเทียนนู่อย่างมากให้นายเป็นผู้ดูแลนอกตระกูล รับใช้ตระกูลหัวของฉัน นายรู้ไหมว่าเพราะอะไร ลู่ฝานครุ่นคิดแล้วพูดว่าเพราะการทำแบบนี้มีจุดประสงค์ชัดเจนเกินไปใช่ไหม ผู้อาวุโสห้าพยักหน้าแล้วพูดว่าใช่ทำแบบนี้จะทำให้ฉันคิดว่านายเข้ามาตระกูลหัวเพราะมีเป้าหมายที่บอกใครไม่ได้จากข้อมูลที่ฉันมีอยู่แม้ความเป็นไปได้นี้มีไม่มาก แต่ก็มีทางเป็นไปได้อยู่ฉันเป็นคนที่สงสัยมากแค่บนตัวนายมีอะไรน่าสงสัยเพียงเล็กน้อย ฉันจะหวาดระแวงมาก โดยเฉพาะคนที่ฉันดูไม่ออกแบบนายถ้าเป็นปกติฉันไม่มีทางให้นายเข้าใกล้ฉันเกินสิบเก้าหรอก ลู่ฝานเลิกคิ้วขึ้นเบาๆแล้วพูดว่าแล้วทำไมผู้อาวุโสไม่ไล่ฉันลงเขาล่ะ ผู้อาวุโสห้าพูดอย่างเฉยเมยว่าง่ายมากเพราะนายเป็นคนมีพรสวรรค์มาก ฉันชอบคนอายุน้อยที่มีพรสวรรค์ในสังคมนี้บางครั้งคนที่มีพรสวรรค์เท่ากับทุกอย่างฉันไม่มีทางมอบอัจฉริยะให้คนอื่นง่ายๆหรอก ผู้อาวุโสห้าเงียบครู่หนึ่งแล้วพูดต่อดังนั้นวันนี้ฉันจึงพูดกับนายหนึ่งคือคำพูดจากใจจริงของฉันสองคือไม่ว่านายมาตระกูลหัวเพราะจุดประสงค์อะไร ตอนนี้ฉันบอกนายได้เลยว่าถ้านายมาเพราะเจตนาดี นายจะได้ทุกอย่างที่นายต้องการ แต่ถ้านายมาเพราะเจตนาร้าย นายจะได้ตายแบบไร้ที่ฝังกลบ ลู่ฝานพยักหน้าเข้าใจฉันเข้าใจแล้วผู้อาวุโส ผู้อาวุโสห้ายิ้มแล้วพูดว่าเข้าใจก็ดี นายเป็นคนหนุ่มที่ฉลาด มีความสามารถสภาพจิตใจดีมีความรู้ฉันชอบคนแบบนายมากฝีมือที่นายเผายาเซียนต่อหน้าทุกคนเมื่อวาน อันที่จริงไม่เลวเลยนะรวมอาทิตย์ลุกโชนได้ดีมากดูไม่ออกเลยว่านายเพิ่งฝึกสำเร็จ พรสวรรค์โดดเด่นขนาดนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆอย่าตายก่อนวัยอันควรเพราะผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย ลู่ฝานพูดว่าฝีมือต่ำต้อยไม่สามารถปิดบังผู้อาวุโสได้จริงๆ ผู้อาวุโสห้ายิ้มแล้วพยักหน้าตอนนี้ทั้งสองคนเดินมาถึงหน้าประตูตำหนักปรึกษาหารือแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ลู่ฝานได้เห็นตำหนักยิ่งใหญ่แห่งนี้ใกล้ๆแสงห้าธาตุที่เคลื่อนไหวอยู่ดึงดูดสายตาลู่ฝานทันที หน้าประตูตำหนักปรึกษาหารือมีลานขนาดใหญ่ที่ทำจากหินแร่สลักคำว่าวิถีขนาดใหญ่อยู่ด้านบน การเขียนแข็งแกร่งทรงพลังดูเป็นธรรมชาติมากเหมือนมีความลึกลับของธรรมชาติซ่อนอยู่ข้างใน ผู้อาวุโสห้าพูดว่าฉันบอกแล้วว่าจะให้โอกาสนาย ตอนนี้โอกาสอยู่ตรงหน้านายแล้วขึ้นอยู่กับนายแล้วว่าจะคว้าไว้ได้หรือเปล่า การต่อสู้ของนายกับจินเส้าเหยียนอีกสองวันนายไม่เพียงแค่ต้องชนะอีกทั้งยังต้องชนะอย่างยิ่งใหญ่จัดการคู่ต่อสู้ภายในสามกระบวนท่า ลู่ฝานพยักหน้าอึ้งอึ้งเหมือนเขาไม่ได้ฟังคำพูดของผู้อาวุโสห้าสมาธิทั้งหมดของเขาอยู่ที่คำว่าวิธีกับตำหนักใหญ่ด้านหน้า ผู้อาวุโสห้าใช้มือขวากดลงกลางอากาศเบาๆทันใดนั้นคำว่าวิถีมีแสงสว่างจ้า ลู่ฝานเดินเข้าไปหามันโดยไม่รู้ตัวเมื่อมาถึงตรงกลางคำว่าวิถีเขาค่อยๆนั่งลง ผู้อาวุโสห้าพูดว่าทำความเข้าใจเพียงครั้งเดียวดีกว่าสับสนอยู่เป็นเวลานาน นายยังมีเวลาอีกสองวัน ลู่ฝานหลับตาลงช้าๆพลังนิ่งลงตามไปด้วย